หก วิธีเลือกอู่ซ่อมรถยังไง ให้ปลอดภัยไม่จ่ายเกินจริง หนึ่ง ตรวจสอบมาตรฐานและใบอนุญาต อู่ซ่อมรถที่น่าเชื่อถือควรมีใบอนุญาตประกอบการ หรือการรับรองจากบริษัทประกันภัยต่างๆ ซึ่งเป็นการการันตีว่าอู่นี้ได้มาตรฐานจริงๆ สอง ดูรีวิวและความน่าเชื่อถือ สาม ความโปร่งใสเรื่องราคา สอบถามราคาก่อนซ่อม อู่ที่ดีจะต้องแจ้งราคาล่วงหน้า มีการประเมินค่าใช้จ่ายที่ชัดเจน และพร้อมอธิบายรายละเอียดงานซ่อม สี่ ตรวจสอบอุปกรณ์และเทคโนโลยี อู่ที่มีอุปกรณ์ทันสมัย เช่น เครื่องวิเคราะห์ระบบคอมพิวเตอร์สำหรับรถยนต์ จะช่วยให้การซ่อมนั้นแม่นยำขึ้น และลดความผิดพลาด ห้า รับประกันงานซ่อม อู่ที่ดีควรมีการรับประกันผลงาน เช่น การรับประกันอะไหล่ หรือการรับประกันงานซ่อมในระยะเวลาหนึ่ง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า หก อะไหล่แท้ทดแทน และแหล่งที่มา วิธีเลือกอู่ซ่อมรถที่คุ้มค่า คือถามประเภทอะไหล่ที่ใช้ และแหล่งที่มา โปร่งใส มีใบเสร็จและใบรับรอง และนี่ก็คือ หก ปัจจัยหลักๆ ในการเลือกอู่ซ่อมรถ ที่จะทำให้คุณมั่นใจเมื่อนำรถไปเข้าใช้บริการ